เสียงอะไรวะจึ๊ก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 เนี่ย กูได้ยินเสียงเดินอยู่เนี่ยของใครวะ เหรอ เดี๋ยวกูหาเออจุดกูได้จุดออกอะ บอกกูด้วยมันเดินมาตรงถนนตรงไหนบอกอะ มึงจะยืนทำไมเขาก็เห็นหรอก ไอเสียงจึกจึกจึกมึงอะ มึงลงไปอยู่ข้างล่างได้มั้ง ไปไม่ต้องอะมาคอยมองขวาให้กูเนี่ย แบบกูคานออกไป มันเห็น ฮะ เออ ไหนวะ ปิดหน้าต่างนี่แหนมเสียงดังว่ะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ยัง ตรงหิน เออเห็นละ เออ กูเจอคนละไอ้สัตว์ โอเคป้าไปเช็คของหน่อยลูก ป้ามเดี๋ยวกูเอาตัวเปล่าเช็คของแป๊บนึงนะ ไปดิไปดิไปดิ โหตัวเปล่ามึงเนี่ยนะ เดี๋ยวกูไปเองแป๊บนึง รอนั่นแหละ เออกูส่งตัวเปล่ากูไป กูไงปั๊มหนึ่งนัดหนึ่งคน โหความแม่นกู กูจบโรงเรียนคนซุ่มยิงมา ใช่แล้ว แป๊บนึงนะลูก เซิร์ฟเก้าให้เราปั๊ม กูเข้าโดยที่ไม่ได้นัดมึงนะ กูกูนึกอยากเปลี่ยนเซิร์ฟไงเพราะเซิร์ฟนั้นคนแม่งเพียบเลย มาแล้วเดี๋ยวกำลังเดินไปเช็คให้กูด้วย เออกำลังสับขาหลอกกูยิงมันตรงไหนวะ เออเออ คอยดูคนด้วยข้างหลังกูอะ กูยิงไปเหมือนจะมีของเลยเว้ย เอ้าหลุดโอ้ เฮียแป๊บหนึ่งไอ้สัตว์หลุด โอ้กูละงง แป๊บนึง